ทำไมจึงต้องเตรียมความพร้อมทำให้ทีมงานเนี่ยรู้ในเรื่องของงานของตัวเอง รู้ในการเก็บข้อมูลที่เป็นเอกสาร จะทำให้สต็อกเนี่ยลดลงไปได้ประมาณ เจ็ด ล้านจาก สิบสี่ ล้าน อันนี้เป็นข้อดีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ ทำไมจึงต้องเตรียมความพร้อมในธุรกิจที่จะนำ ERP เข้ามาใช้ จะเห็นได้ว่าซอฟต์แวร์ ERP เนี่ยนะคะจะมีราคาแพงนะคะประกอบกับค่า Implement เนี่ยราคาค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะแล้วการที่จะทำให้ธุรกิจนำ ERP ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาของธุรกิจเนี่ยได้ตรงกับความต้องการ ก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะตั้งแต่การสำรวจทรัพยากรที่มีในบริษัท ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เอ่อ Microsoft ที่จะใช้มันจะสามารถรองรับกับการนำ ERP เข้ามาใช้ได้หรือเปล่านะคะสองในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของพนักงาน พนักงานนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดนะคะที่จะผลักดันให้โครงการ ERP เนี่ยนะไปสู่ความสำเร็จหรือเปล่า เราเริ่มตั้งแต่ให้พนักงานนะแต่ละหน่วยงานเนี่ยได้รู้ซะก่อนว่าการทำงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยปัจจุบันนี้ทำอะไร คือรับงานมาจากใครและมาทำต่อยังไง ขั้นตอนถัดมาเนี่ยนะคะต้องมาออกแบบตัว Master Data ให้รองรับกับเทคโนโลยีที่จะเข้ามาในอนาคต นั่นก็คือสินค้าที่มีจำนวนมหาศาลก็มาคัดแยกสินค้าเนี่ยตัดสินค้าที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยออกไปก่อน ให้เหลือเฉพาะสินค้าที่ยัง active อยู่ เอามาจัดหมวดหมู่ หลังจากนั้นก็มา set code ให้ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำบาร์โค้ดในเรื่องของการทำ คิว อาร์ code หลังจากได้ตัวสินค้ามาแล้ว ก็มาออกแบบทางด้านของภาคการผลิตจัดรีวิวตัว BOM ทั้งหมดให้มันเป็นสินค้าที่พร้อมขายจริงๆ เมื่อรีวิว BOM ทั้งหมดก็มีการสำรวจเครื่องจักรที่ใช้ในการทำงานกำหนดรหัสเครื่องจักรขึ้นมานะคะเมื่อกำหนดโมเสร็จแล้ว เราก็มาดูกำหนดคลังว่าสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยนะจะไปเก็บไว้ตรงไหนนะคะเมื่อจัดระบบในคลังเสร็จก็ต้องมาดูซิว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องมีการตรวจนับยอด เอาส่วนที่ใช้ได้จริงๆ ส่วน dead stock ก็ไปกองเอาไว้ เพื่อจะผลักดันสินค้าเนี่ยเอาออกไปในช่วงก่อนที่เราจะขึ้น ERP นะคะจะทำให้สต็อกเนี่ยลดลงไปได้ประมาณ เจ็ด ล้านจาก สิบสี่ ล้านนะคะเมื่อเราเตรียมฐานข้อมูลทางภาคการผลิตแล้ว ก็มาเตรียมข้อมูลทางด้านบัญชี เพื่อจะให้ตอบโจทย์ของการทำงบการเงิน ตอบโจทย์ของต้นทุนการผลิตนะคะต้องมาดีไซน์ในเรื่องของผังบัญชี ให้มันตอบโจทย์สิ่งที่บริษัทต้องการ ซึ่งในช่วงที่เรามีการ test ข้อมูลเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าจะทำให้ทีมงานเนี่ยจะได้รู้ในหลาย ๆ เรื่อง หนึ่ง รู้ในเรื่องของงานของตัวเอง สอง รู้ในการเก็บข้อมูลที่เป็นเอกสาร เพื่อจะนำไปใช้ต่อบน ERP มีการปรับเอกสารให้ตอบความต้องการของบริษัทมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถที่จะเก็บความต้องการของบริษัทในแต่ละหน่วยงาน เพื่อใช้เป็นปัจจัยในการไปคัดเลือก ERP ไปเทียบกับความสามารถของ ERP นั้นว่าสนองความต้องการของบริษัทได้ไหมนะคะ อันนี้เป็นข้อดีในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ